อหอดบานซับพี่น้นองมานหอดแกงกอกข้าวหานกายหานหน่อยหนึ่งกลับมาขึ้นรู่ถายกับอะไรวะลู่ถ่ายจะพันหนึ่งสักส<ะ>ีทำมือตีดใต้เหยีดไทยอุ้ยมาตอนหมื่นเนาะบม่ได้มาตอนเมี่น,น,นสวัสดีพี่น้องเขาตั้นหากซื้อซอง ทิปแน่หนอได้พี่น,อน้องมนีเขาอนุญาตลงเสื้อสีดำด้อพี่น้องเพราะว่าไวถูกให้กับญาติที่เสียซีวิตมีญาติเสียซีวิตอยู่สาลวันวัดิไปผุนและพี่น้องมนงีคิดว่าได้มน,นี้ก็บมืออื่นวัดิเดินทางไปผัดพอดีพี่น้องข้างเม้เายังอันนี้ได้โอ้ลงอัดลงคักลงแน,น่ได้ทำเบนคนบัตรเจมทำภาย,ายทางมันเด้บ่เ็นคน โบเห็นคนบาดเจ็บเนาะคือเหมืนไปห้องมอแล้วบ่รถไทยกับรถจักแถวนี้มันหมักเอาเรื่อยๆได้พี่นอ้องเแล้วเพื่อนพี่น้องข้าแม่นี่เสื้อซีบีดซึ่งมีซักว่าเป็นแม่เทาเนาะเป็นพี่นอ้องทางแม่เทลของแม่เทาทีมนี่แหละน้องแม่เาน้องแม่เาเนะาะเคนเสื้อซีบีดเมือ่อคืนนี่ตอนสีมุกพี่เนาะไอ้สีมุกแรกเมือ่อวานนี่เมื่อคืนนี่แม่มาก,กินทานนำ้ำอะไะ แล้วก็มื้อนนี้เขากา็พอดีว่าสิขามไปส่งเครื่องส่งประแหงให้ f c ฟด้เพี่น้องเลยว่าเอาหนามาแวะให้พินน่น้าะอยู่ในรหลดเดอร์อันซื้อจังก่กออันนะฮะอัน ตอนนั้นทีมเคยมาถ่ายคลิปอยู่พี่แม่ว่าซิมาไม่ได้กับอะไรมาจนเราเซียจมอยู่เปิดมาเลยเด้อเมื่อวานเอ้าค่ะจุมเขาหัวแล้วเข้าพันย mm ักแป้งเข้าสาหซ่า เงาวะมามาเองเลยเมื่อคืนเนไม่มีตาเ้แรกกับเมายืนอย่นี่หหนักหงไปแล้วจังสิมาไปปุ่นก่อนไปเวียกกันเอาหนามาสวยเพื่อนเพี่องปุ่นแหละกลับมาแต่ปุ่นจังสิมา หมื่นโป่งหมื่นวันวันเสาร์ป้าไอีพอกะเกือบแมนคมหอบวันเสาร์เนาะเป็นเสียวันเสาร์เสียวันสู้ตะเลงวันสู้ฮะตะเลงวันสู้ตะเลงวันสู้บ่ก็มือหนีเด้มือหนีวันสู้แมนบ่วันสุกวัตะเลงวันสนั่นแหละพี่น้องข้ามไปไทยก่อน ตอนนี้ทำธุระเสร็จมุดแล้วพี่นอกก้องฝากเครื่องคาะก็ห้ซิอ่านะตอนนี้ยื้อๆเมื่อกี้เป็นแมคโครมาเลยหนึ่งมีคนฝากสื่อคล้องเนาะแก้ายคนขึ้นกันฝากสื่อคล้องแล้วกะ็ตอนนี้มาบิ๊กซีพี่น,น้องนิสาหันอยากได้บิ๊กเรือ่อปาก,ก้าที่แบบมันเคียนแลยหลบได้ขนาะดก็เลยว่ามาแวะอยู่บิ๊กซีพออยู่บิ๊กซีนี่มันจะมีหานเครื่องเคี้ยวน,นะแต่ว่ายากเล็กน้อยนี่เขาไปนะ ก็เลยทีมพ <HA> ันศิภามาเราต่างหาค่กเลยไฮแม่น้องนิวหารไปเบิ้งไปเบิ้งเครื่องไฮนิชาเนาะเป็นยังไงสำหรับเครื่องเหยียนหรืออุปกรณ์การเหยียนอะไรพี่น้องมาวันนี้ศิภาเด็กๆขึ้นมาได้เรือนเด็กๆขึ้นมาได้เรือนพี่น้องเป็นยังคืออย่าขึ้นมาได้เรือนเป็นยังไงล่ะอสวัสดีเอฟซีกันค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะเอออย่าเพิ่มขึ้นได้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอ่าเด็กอย่าขึ้นมาได้เรือนอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม อันนี้นคือขึ้นเบ่เดี๋ยวเพิ่มขึ้นได้เวลาเด้อนี่ย่างมัหน,นีิย่างเอออยู่ทันแล้วเออไปย่างให้ท่านอายมัหนิโอ้ยร้านเนี่ยอยากขึ้นมันได้เรือนใส่เกลือบกระปุกถืออีลาค่ะคนเดิมนีวมันสีหอดรายการย่างรถเด้อย่างมัหนีิยับเอ้ยยับเออเอามาเห็นอันนี้ หึป่าบรดีชื่อขึ้นขึ้นมาได้มีเด้ชียากได้ดู้ยูอไปอันนี้กับนียอันนี้มากได้แลวพี่น้อยรสับซุกตอนนี้กาออกมาเลยพี่น้งเครื่องนาจะครบแล้วนาะเพราะว่ามาสื่อเครื่องลินให้ล้านๆเรื่องเคียนให้ล้านๆลวกะ ก็ดีแมงเนิวหันได้ตู่ลราคามากอีกอันหนึ่งพี่นองพิ่งมาใส่เรื่อมาให้ลูกเนยโดยโดยโดยตาสีใดพากกันเดินทางกลับเดี๋ยวน้องขอตอนรนี้ก็4ีโมงกวาๆเลยพี่น้องเสือหอดบานก็คือสิขาวตามเคยนะตาเนยกระถือใจแห้งบ่หอดบานซ้ำนี่น้องมานหอดแกงกอกข้าวหานกล้หานหน่อยหนึ่งกลับมาขึ้น เพราะว่าก่อนน้นนี้ประมาณจักรแซวสานิบกิโลเมตรนี่ที่ผู้สื่อวันจะขึ้นนอดมันคู่มันเป็นกระลึกกระลึกกระลึกอะไอันเวลาเหยียบคันเร่งนะมันสีแบบมันมันสีบปนแนนนะมันสีแบบว่ามันมันคือแบบว่ายงมันรุดสักอย่างมันแรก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 แคือแบบว่ามันคุมต่อดเวลเะเออคือยังมันรวมมัเนียนให้สร้างลงไปขี่เบิรงกก้ามาเลยเพื่อนวะยางโซกมันแตก ตได้กีบแตกใช่มาบอกกันเลยเนอะไรมันตำอ,อือันนี้ว่ามันต่ำออแก่หน้าได้ม, <า S 1> ดมันนี่มาดิยางโซกมันแตกเใช่ป่ะน,นี่อันนี้มันต่ำกันนี่เห็นแรกนี่ออน็อตกับอันนี้มันขำกันเลยนี่ต้นหนีบวะเกิดอะไร เปลี่ยนเนาะใส่เวลาโดานเติมแต่ว่าหัวหม,ทม,มะทวี่งสัะสิบมงเนาะวาสฟฝาวุว้งเล่นดีทีเดียวทีเดียวทาก่อน,นี่เลยเนาะช่อ ủa hồ nước còn nóng quá còn đây. Đây <laughs> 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 เกือบลอกหลับไม่หลับเกลอบะเนาะเนี่ยหะก็จะคิดอไกไม่้เออแล้วมันาไปม่งออกมาได้เลยพี่นนองจากแมนเอียงไปยังมาเสียออกมาได้ประมาณเกือบสามสี่สินาที นยกขาเปือบขาพี่น้องนี่ยังเลอเดียวเลยเนาะเกือบเหม็นขาดเนาะยังนิดเดียวเดียว จะได้อันนี้บอปลาตตเผือบขาดแล้วนี่ตกใส่คุมขาลิ่เนาะเปลี่ยนหึงไปได้ส่วนเดียวกันโชคนี่บอจะดุนเตอร์ยิ่งนี่อืมแต่ก่อนมันเป็นอันนี้ได้เนาะปลาเอาไปไปนั่งอยู่เว้ เป ara, A, ah, like this, sure. sure. mm ็า hmm. ค uh ุณเด้มากเลยอันนี้มีมเปลี่ยน่เท่าไรเหรอยูนนี่ทบอไอ้ท่าไรอะไรเปลี่ยนนี่นะซองลอยซุกซุกสองอยปะซุกะ

บ่มีไว้แตะให้เหยียบแน่ไหนน่ะปา้าเจ็บตีนที่น้องทรายมันหัดก็เลยต้องปคดเกิบเจ็บตีนแต่มือเสาร์นี่ฮู้ฮะท่านสีนาา่ลอยท่าสี่ลอยรุดไทยเลือแต่สี่ลอย,ยเยบื้องนี่ใช่ดาวแต่ไหนบ่าพี่นาจังใจ มันมันต้นคุ้มอะนะตอนไปน่ะก็ต้นอยู่ดิอ๋อก่อนอ๋อก่อนนี่นี่นี่เออตอนบ่าบางทีเขาขี่รถแล้วมันไปจะจอดแล้วมันเค็นคุ้มมันอะมันนั่มันห่วยบ่ได้ดิต้นเลยคือบอกคือกันเนาะคือขังยายกันมากันเดียวกันบ่เนี่ย เดียว่บดนี้บทที่มันขาดนะออแต่ว่าน้ำนั่งคือต่างต่งางก็แก่ออกออได้เนา่ะออกใช่นี่นี่นเออตอนนี้มันคือวัดสันคือสาันส,สัตว์ต้นนี้โอ้ยมันเกาะเล็กมันเกาะวายุเออนั่นนั่นวะเออตอนนี้ต้น,น,ตนยกนักขาเนาะ เออหนีบไวนี่ต๊ะมนันอะไรได้ยางมานันะน,น,ะนะยางรถยา้นเปลี่ยนที่คุ้มคาคณะเปลี่ยนเลยไอ้ะะเรี้ย,ลยแล้วอย่าบาดจังสันแน่สิมี่พ่อบอลให้นอนบนเขาเลยเหรจื้อแล้วได้บอลแล้วไปแกรถไทยเซ็นเนาะตั้งนั่นรถทุนได้แน,น่นอนครัตรงเนาะตกตะคองค่ะเดนเม็นเล่าเลยไปแกเลย วอาจักหน้าใส่บริการแมนเด็กทำไมไจอดยัไปป่ะในรมยัดไปปในตัวได้มันหลจอดเออไอมีซิลิโคนไส่บ่ใส่ในดูแวนค้างนันนะมือจับมานาัน่อยากอนออ,อ,อ,ออกไก่สีแล้่และพี่น้องไกส่สีเมื่อแล้วแล้วแล้วค่าเสียหายเท่าไหร่ เออไอตัววาสิีไซแวนนะเบ้ามือหนาจริงมหสใสอยู่นี่ช่างเหตุหายไม่จังขาดสางเหตุัก่แมนสางเหตุทหกเป็นเท่าไหร่พันสี่รูดไห้กับอะไรบะรูดไหนจะพันหนึ่งซะพสมืจิตเหอุ้ยมาตอนหมื่นนอไม่ได้มาตอนเว้น มืดเลยมาตอนเช้าใช่สีรุไทก็ได้มาตอนเด็กรอบนรุษเด็กนี่เพิ่มมาแต่เด็กไม่เคยเห็นรุษพันชามนะ well, ส <S S ันเนาะสร้างอันนี้ข้ามได้ข้ามนาจาะเ้ยเขาจอดเขาแ่งมัใส่ไดู้อะไมันบุกคอได้งินไงดาวไวปีนาจังมาจ่ายก็ได้ตัวคนเองมันเองกบ่นี่เอส สามเลยงั้นตอนเด็กตอนผมพ่อชี้จิบมาเอ้ยกะยาเอ้าเนาะเออพอแล้วสัตหีบเอ้าขอคอนโอเคโอเคเอาเบิร์ตเอาเสียงเแตะว่ามันตึ้งคอนทงแนะเห็นป่ะกันเลยกลับใจกลับใจดีแต่ว่ามาอันแหละพอดีได้แวเลยเนาะจนคอไม่อยากขี่วะนะใครแต่ว่าสี่สิบลีบอกขั้นมันขั้นมันขาดนี่มันสิเป็นเลยไหม มันกบ่ามันกรมันก็อยู่หมงนมันอะบอกขันอันต้นโซกมันหักขนาดไหตัวบนมันกี่กิวนาต่อะไรมันสีเนียงนาดไออเพราะว่าต้นไปมันต้นคุ้มอยู่เนาะต้นซองเถื่อบปะขามาบอาแบบว่าทางนะบางทีเขาเบิ่งใกล้ๆนะเออคือว่าแบบตอนี้มีคุ้มไม่ย่างเข้ากับเลนได้บอแลนหอดจึ๊คุ้ม มันมันบ่คือทางเขาเอินไว้อยังก่อเขาแนมเฮ่นก่อนนะบางทีไปจนไกลๆแล้วมันจึงเห็นนะเพราะว่าซีมันซีมันบ่เห็นค่ะค <จำ S 2> นะพี่น้องตอนนี้พอดีทีมงานนั้นทีมงานสายบุญน้องกันและพี่น้องเพื่อนกับไปหมูกคือกันเพิ่นไปแต่มืองสาวนี้เฮาหาไปตอนบ่ายว่าซีเจอกันแล้วพอดีทิพย์แล้วเอีกยกไหวก็เลยวอาเออบวเพิ่นละเพื่อนนัดยูโรพิซันพี่น้องก็เลยแบบมาก,ก,ออมาก,ก่อนพอมาก่อนทอนนี้เพราะว่าอันเขาหาเพิ่นอีกไว้ยันว่าเพิ่นาเมาท่านหอด ข้างมันเปียวไดนะ้เนาะก็เลยว่ามามาหอดนีร้านให้เพิ่นเอินเอาเมื่อผอมกันแนวสนตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิมาหอด้วยแหละพี่เนาะคาเสียหายอยู่พันซ้ำหล่อเนาะเอาเกือบคืนเพิ่นก่อนแล้อปวดใส่กรนะไรแล้วเนาะเกิมนี่เนาะดูเจ็บอันตีนแห้งนี่เนาะเออเกินบริกินดอกแกงระวันมาแล้วาหาหาบ่ แ,แม่ใส่ตาแม่แม่แมเปิดบักงแต่แม่และว,วะอือโหพวกเขาเรือมาหมาแม่ก็ทีโทรนั่นเองว้าพี่น้องผู้ซื้อว่าคับกระต่างเลยนะเนี่ยมันกระบอกรกระเล็กๆแสดงว่าทีได้ยินแบบแคะเลกกระเล็กมาโดานแล้วนี่มันเกี่ยวกับตัวนี้ถ่ามันจ้ามันเกลียวลงเกลียวลงแมนคือสิแมนเพราะว่าตัวที่มันดังมันดันง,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 งมาโดนหรอได้พี่น้องไล่เดือนแล้วแล้วทีมการเอื้อนไวยังก่อน ปวดบางยังไงนะก็คือแบีเป็นยังไงน,นนะตอนนันให้ไปกวดยู่สะบันก็คือว่ากับปกติอยู่มันอาจจะมีเกี่ยวกับซกแต่ว่าบวดทึ่งว่าหายแห้งนะตอนนั้นแต่ว่าพ้ะที่กอซิต้าตัดใจเข้าหาน้นซึกว่ามันต่างแห้งนะพี่น้องู้ซึกแบบคือมันผมสีครูไล้ตลอดเวลานี่พอดีมาหอนหานที่ก็เลยก่ายหน่อยนึงก็กลับไปห้าสางดีกว่าแต่ที่จริงปกติขกเขาสิบุกเข้าหานตนน้นคำได้ฝาเมื่อนะ คุณนีอยุ่ยังมีหมูเหม,มือนอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันรู้สึกต่างๆแล้วก็เลยตัดสินใจเขาดิม้หมดเลยด้ปัญหาที่แบบมันเป็นไกลๆ,ๆตลอดปกติแบบว่าเวลาตกคุ้มยังขึ้นหลดแบบห่างแห้งเนาะมันเป็นไกลๆ,ๆอ,อันนี้เวลาเขาเสียแล้วมัน,มนยังรู้สึกอยู<ๆ>่ต<ๆ>ินแล้วมันแน่นเลยได้เดยวนี้่ขนาะดติ่งแล้วปะอ,อกระเบื้งดูเสียงยังยกว่าที่มีปกติเขาแบบขี่ยังสีนะก็มีเลยได้เป็น้นองเสียงขะนาเราไปขีล่ลองเมื่งเรยังวัน อันมันดังโปเปนเมืองเขาไปแกงปนเอาเนาะอะอไรพี่น้องอันคอดี้องคาแป้งละแมนตัวน,นี้แแล้วเวลาแบบว่าเพิ่นจะเป็นหันเป็นนีนะบบเมนบบบปเปนเลยแต่เป็นแต่ว่ามันอยู่ในบอนที่มันสะดวกในเมืองบอในบอนที่ว่าสมารดแป้งได้ส่นะแต่ว่าเวลาคือไปบ้านแกงปนเนาลกใส่ป้าจะกี่ทั้งจักรกั้น ขนาดเอาป้าคือเพื่อนขวดะอะยังว่าโอ้ยใหญ่กันอยู่ย่านเพือนทางพี่น้องกันแล้ป้านะมารวมกันอยู่ในกล,ลดรถบางดีว่ามันสินักสำได้ลลเลยอะประตำกับซ่องลอยโลเลยอ่ะก็คําคู้นอยู่ฉะนั้นแล้วพี่น้องออถ้าจะมีรถใหม่ก็ต้องซื้อขั้นใหม่แต่ว่าบัเอาขั้นนี้ไปเปลี่ยนเพราะว่าข้าแป้งนี้มีความทรงจำร้ายแล้วบัว่าจะเห็นงานพิจกิกรรมหรือว่าฮับแขกแล้วก็ ด้วยนี่เรียกว่าไปไทยน้ำกันกะคือไปกรุงเทพก็เกินสิบหลอดเลยด้วยพี่น้องอย่นี้พี่น้องรถคันรถคุณจะได้จางแต่ว่าเพิ่นบ่บอกเลขซื้อเพิ่นขึ้นสิบหมากเลยเอาไปเลยแต่ก็ซิวไปซิวมาแต่ก็บ่ถือกันนะทุกสายบอร์สนับสนุนเหลืองเหลืองเบอร์บัเรือจังพี่น้องเดินทางกับป่านเจ็ดโมงสักสามนาทีแล้วตอนนี้ไปสิกินแกงหนุ่มใหมแล้วก็จะไปงานศพคือสีิดีเลยวัวรือบริเวคือสีบริเวณนั้น ท่าแม่เบิ่งว่าเรามาบเานเรืเอคนมาแต่เพิ่งมาเฮาก็แว่เลยเฮาก็แว่หนึ่เลยเขาเพราะว่ามันก็มาวมร่วมนะรลมลเลยเลยทีเจงเฮาสิเกียมเครื่องไปเฮ็ดกิจกรรมมื้ออื่นเด้่พี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นผัดสรงสกาลหรือว่าปงปงศพเนาะนก,ก,ก็เลยเลื่อนกิจกรรมไปเป็นมื้อวันอาทิตย์พุ่นล่ะเหมือนไปงานศพก่อนเมือนกับแหวงานศพก่อนพอดีเนาะ ก็อาจจะเป็นเหลืองลายแต่ก็ยังเป็นเหลืองดีเด้คือแบบว่าเพ่กับเพ่พอดีใจเขาหานเลยสบายแหล้ว่าพอดีมูมาหอดแหลมพอดีมูมาหอดอีได้พี่น้องมุดดิลดคนี่ลดออกพอดีเขาเ้ามาหอดเพอดีว่าฝืนก็มาหอดตะวีดว่าจกอยู่ขำเด้อยอยาไปรอตลาดอลาตีกก่อนยังกลับเราวันนี้ก็เลยปวดหัวเน่พี่น้องก็เลยว่าสิกับพวออะไรก็มางานศซแฟน่ยพัด พอดีรถเป็น,นห่อเทือนห่อซานแล้วพี่น้องจกักจักโมงแล้วตอนนี้<อ>เจ็ดโมงค่ะิมาซ่องถุ่พี่น้องห่อเทือนแล้วไปสิแบกเได,ด้ดิบ่ได้แบกเลาพี่เด็กหน่อยนอนมืดเกลี้หว่ะมาห่อเทือนแล้วพี่น้องไปซื้อขี้ผูเขาขนาดตอนนี้ไปซื้อ,อยาขี้ผู้เขา ะสะลัดกินิกาสีจ้อยเพียงกันนี้ได้เปน้องฮอทานฮอดเทือนทังสานเป็นเทียมหอยแล้วแต่ว่าที่บูดชื่ดีใจเลยที่ว่าได้แป้งรถมื่อนี้เพราะว่าคือรถนี้มันต่างๆแบบม,มันมันมีเสียงดังมาดนแล้วแต่ว่าที่มันต่างแห่งคือตอนตอนที่ก่อนมาหอนทานแป้งรถนะพี่น้องเลยตัดสินใจขอทานจึงในหัวเอ,อ้ยโชครถเกือบขาดแค่แต่มันบกขาดก่อนหรือว่ามันบกเป็นในทีแบบทิพไปคนเดียวอย่างนี้สินะ สบายใจแล้วพี่น้องตอนนี้เรื่องรถรู้สึกว่ารถทิพย์ล่างๆนี่คือห่างแห้งแท้ขับขี่เสียงดังทีแท้แบบมันเป็นน้ำซุกมันตอนนี้จะแปลงซุกแล้วก็คือแบบแน่นๆขึ้นมาได้เสียงกะคือรถไม่เลยพี่น้องตอนนี้ขอเรื่อั้งสามเลยพี่น้องสไลด์ขีดนี้กะสี่ข้อจะไวเพียงเท่านี้เลวพี่น้องดดอเจอ,อ,อกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี